สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นกุ้งผัดไข่เค็มค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีกุ้งค่ะ มีไข่เค็ม อันนี้เราเอามาหั่นชิ้นเต๋าๆนะคะ มีไข่ไก่ ชะอมค่ะ กระเทียม แล้วก็พวกเครื่องปรุงรสต่างๆ ซึ่งเราสามารถปรุงได้เองตามชอบเลยนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนผสมเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้นะ บางคนทำกุ้งผัดไข่เค็มก็จะไม่ใส่ชะอม จะใส่เป็นพวกหอมใหญ่อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เรา แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ วัตถุดิบหลักๆของเรามีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยววิธีทำเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ใช้ไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนๆเราก็จะใส่ กระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วย ไข่ไก่นะคะ พอไข่ไก่เริ่มสุกเป็นครีมครีมแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไข่เค็มลงไป แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันนะ พอเราผัดจนไข่เริ่มสุกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกขึ้นมานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เครื่องปรุงรสลงไป อันนี้เราผสมรวมกันไปแล้ว ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะ ชอบรสชาติประมาณไหนก็ปรุงได้ แต่แนะนำว่าอย่าเค็มไป เพราะว่าเราทำผัดไข่เค็มนะคะ มันจะมีความเค็มจากไข่เค็มอยู่แล้วด้วยนะ พอเราผัดจนกุ้งสุกนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ชะอมลงไป ไม่ใส่ก็ได้นะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ยเราเห็นคนอื่นเขาใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะอร่อยมากก็เลยใส่เข้าไปด้วยบ้างนะคะ แล้วก็ ผัดให้เขาพอเข้ากันนะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราก็ชิมรสชาติได้เลยว่ารสชาติเนี่ยมันถูกใจหรือยัง ถ้ายังก็ปรุงเพิ่มนะ แต่ว่าถ้าถูกใจแบบนี้แล้วเราก็เอาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกุ้งผัดไข่เค็มของเราในวันนี้ค่ะเพื่อนๆทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เราสามารถเอาไปคลุกกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยมันเข้ากันได้ดีมากนะคะ ไข่เค็มนัวๆเนาะยิ่งมีไข่แดงเยอะๆเนี่ยมันยิ่งอร่อยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูเป็นเมนูง่ายๆที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำตามกันได้ เป็นได้ทั้งกับแกล้มแล้วก็กับข้าวเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ